ฮัลโหลสบายดีทุกคนวันนี้เขาจะม,มากินส้มปลาแล้วก็มีตำข้าวปุ้นอ่าส้มปลาเ้ยทุกคนอันนี้เขาจะเอิอนปลาดูนี่อืมหอมอืมเซ็แบแจบ อ,อย่านวัดเพิ่มคนะอย่าอยาอดทนพรธิดาสนใจทักมาได้เด้อ